โอเคก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะคะวันนี้ก็อยู่กับขวัญใจนะคะวันนี้เราจะมาเล่น Roblox กันนั่นเอง บอกเลยว่านานๆทีถึงจะมาเล่นนะทุกคนช่วงนี้คือแบบชอบเล่น Free Fire มากเลยนะก็ มาวันนี้เราจะมาเล่น Roblox กันครับผมชื่อ map ขายตุ๊กตาเพื่อพิสูจน์ให้แม่รู้ว่าแม่ผิดนะครับผม ก็มาลองเล่นกันไม่เคยเล่นเหมือนกันนะ ก็เหมือนละอันนี้ต้องให้ทำผ้านะฮะ โอเคทำไป <laughs> อันนี้ใช้ค้อนทุบนะครับผมอันนี้ก็ทำครั้งสองต่อ ลำบากเหมือนกันนะเนี่ยเล่นคนเดียวเนี่ย <laughs> อะไรอะ super speed แมวไม่อยากเติมฮิฮิ มา อันนี้ก็อุ้ย ชื่ออะไรนะ ไซตามะ <laughs> อ่ะเอาไปขาย แต่เราขออนุญาตยังไม่ขายนะผม เดี๋ยวทำให้มันเยอะๆก่อนเอ้ามันหยิบได้แค่เดียวเองเหรอโอเคก็ได้ มานะอันนี้คือต้องยังไงอะ ไปเอาหินมาตุนไว้เยอะๆก่อนแล้วกันนะฮะ โอเค เอาเอ้ยยังไงไม่ซื้อไม่เติม อ่ะมาทำฮะ มาตีอันนี้ก็อะไรอ่ะอันนี้ปัดสีอ่ะปัดฝุ่น อันนี้ก็ อะไรอ่ะทำให้มันเป็นรูปร่างอันนี้ก็ห่อของขวัญนะครับผม มาให้คนกันดีกว่าไม่ใช่ให้คนเสียให้คนซื้อนะฮะ เราต้องการให้คนเขาซื้อกันเอ้าอะไรอ่ะหยิบไม่ได้แล้วหยิบไม่ได้แล้ว หยิบไม่ได้แล้วเหรอ เอ้าหยิบไม่ได้เฉย งงเอ้าคือมันหยิบได้แค่ครั้งเดียวใช่ไหม โอเคมันถ้ามันหยิบได้แค่ครั้งเดียวนะฮะ ถ้ามันหยิบได้แค่ครั้งเดียวเราก็ต้องรอให้ของขวัญมันตกก่อนแล้วเราก็ค่อยหยิบของขวัญมาใหม่ใช่ไหม โอเคทุกคนเรามีอะไรจะบอกนะฮะก็ตอนนี้ผู้ติดตามเรา 1,400 แล้ว ก็ขอบคุณทุกคนกันด้วยนะก็อย่าลืมไปติดตามช่อง TikTok ของเราด้วยนะครับชื่อช่องขวัญใจสายง่วงงับ ก็ฝากไปติดตามกันด้วยนะครับผม ก็ลงคลิปเกี่ยวกับเรานะก็แบบร้องเพลงเปิดหน้าอะไรอย่างนี้นะครับผมก็ใครที่อยากเจอหน้าเราหรือใครที่อยากเห็นหน้าเราก็ไปดูแล้วก็ไปติดตามกันได้เลยนะครับผม โอเคมาเล่นกันต่อเลยก็ บอกเลยนะว่าคลิปเมื่อวานที่เราลงไปล่าสุดคือคนดูเยอะมากอะ่ะคือลงไปแค่20ชั่วโมงที่ผ่านมาคนดู 1,000 แล้วอะ่ะก็ขอบคุณทุกคนที่มาดูกันด้วยนะครับผมก็เดี๋ยวเราจะบอกทุกคนนะว่าเดี๋ยวถ้าคลิปนี้ ลงไปใช่ไหมแล้วเด็กคลิปนึงจะเป็น EP 2 ต่อนะครับก็มีคนอยากให้เราทำ EP 2 มาต่อเยอะเลยก็เดี๋ยวเราทำต่อให้นะครับผม โอเคเราอันนี้แล้วก็ไปทำล้อนะครับ มีคนเดียวก็ลำบากหน่อยเนาะ <laughs> อ่ะส่งไป โอเคได้10 บาทนะฮะ10 บาทกลับบ้านกลับบ้าน ได้มา10 บาทแล้วก็สามารถซื้อได้อีกคนนึง อีกคนนึง15 บาทโอเค เอาหินให้เขาก่อนนะไม่ใช่หินดิเราชอบเรียกหินตลอดเลยมันคือผ้าก้อนใช่ไหมแบบเอาไว้ทำให้มันเป็นรูปร่างเป็นรูปผ้านะครับผม โอเค อ่ะเอาไปใส่ไปใส่ไป ใส่ไปใส่ไป โอ้ยกระตุกอะ ทุกคนเราขออนุญาตเร่งความเร็วนะครับผมเพราะว่าตรงเนี้ยเราทำนานมากเลยนะ เอาจริงๆเราเล่นเป็นชั่วโมงกว่าเลยแต่ว่าที่มันแบบน้อยขนาดนี้เพราะว่าเราตัดให้มันแบบเร็วๆนะคะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะได้ไม่ต้องเสียเวลานะฮะ เราจะบอกเลยว่ามันจะมีคนที่แบบไม่เอาด้วยนะแบบคนโกรธไม่เอาอ่ะ นี่ซื้อได้3คนนี้เดี๋ยวมันมีคนแอบหลับปะทุกคน ไหนปลุกสิอุ้ย บ้าเปล่า เสียงดังฟังชัดเลยฮะ ปัง ใครที่อู้งานจะต้องโดนแบบนี้ปัง เดินไปอีกคนแล้วนะไอ้ร้าน เราจะเรียกว่าไอ้ร้านนะฮะเพราะว่าหัวมันล้าน <laughs> บอกเลยว่าคลิปนี้ก็จะมี EP 2 ต่อเหมือนกันถ้าใครที่อยากให้ทำ EP 2 ต่อถ้าคนดูคลิปนี้เยอะทำต่อ 100% ครับผมไม่โกหกนะไม่โกหกนะครับผมนะก็ถ้าใครที่อยากให้เราทำ EP 2 ต่อก็คอมเมนต์มาว่า ต่อหน่อยครับหรือต่อ EP 2 หน่อยครับแล้วก็ กดไลค์กดแชร์คลิปนี้แล้วก็กดติดตามด้วยแล้วก็คอมเมนต์มาว่าอยากให้ต่อเพราะอะไรนะครับผมเพราะสนุกหรือว่าเพราะแบบอยากเห็นพี่ขวัญใจเมื่อย เพราะบอกเลยว่าเล่นเกมนี้เมื่อยจริง มาต่อทุกคนหลังจากที่เราก็เอากระทะฟาดหัวไปหลับอีกแล้วอ่ะหลับอีกแล้ว อย่าอู้งานนะเราอย่าอู้งานนะ อันนี้มันมีอะไรให้เราซื้อบ้าง โหแพงอะแพงเกินเอา50กันละกัน โอเคทำงานกันนะไอ้หนุ่มๆหนุ่มๆสาวๆ เอาไปขายอุ้ยได้5อันเลยอ่ะ5อันจะได้เท่าไหร่อะ ได้แค่48หรอขาดอีก2 บาทนะผม ขาดอีกแค่2 บาทก็ยังจะเอาจริงโอ้โหได้5 บาท เฮ้ยทำไมอันนี้มันได้ถูกจังทำไมได้น้อยจังเงินอะ โอเคซื้อไปโอ้ยไม่กดหลับสามเปียงเปียงเปียงนี่นะเปียง จะหลับอีกนานไหมฮะเราโอ้ยไม่อยากนี่ไม่สวยเอาไม่สวย ไม่สวยไม่สวย โอเคทำไปเรื่อยๆเลย เฮ้ยทำไมมันชอบหลับกันจังเลยเนี่ยฮะ ถ้าฉันไม่มาแล้วพวกแกจะหลับกันตลอดเวลาไหมฮะฮัลโหล มันต้องมีคนที่แบบไปเอาไอ้นี่บ้างนะไปเอาหินนะไม่งั้นเราจะเมื่อยนะฮะ เอาไป อย่าแอบหลับกันนะอย่าอู้งานกันนะบอกเลย ถ้าอู้งานนะถ้าหลับนะตบอะบอกเลยตบอะ ไล่ออกด้วย <laughs> โหดไป ทำกันให้เสร็จเร็วเดี๋ยวจะเอาของไปขายหลับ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 อีกแล้วหลับอีกแล้ว ในหลับอีกแล้วไปขายได้9อาจจะได้เท่าไหร่40อ๋อ70เหรอ70โอเคได้ติปเอาจริงๆเราได้แค่48 บาทแต่ว่าเขาแถมติปให้นะฮะ อ๋อนี่ไงมันมีพนักงานจีบอ้าว เดี๋ยวนะทำไมมันวาร์ปได้อะ ทำไมมันวาร์ปอะทุกคน งงจัง <laughs> เอาไปขาย อุ้ยตัวออร่าตัวออร่าเยอะ <laughs> โอเคอุ้ยโหยังมีอีกเหรอ ยังมีอีกจริงดิ โอ้โหของเยอะเกินนะครับผมไม่ไหวไม่ไหว เยอะเกินต้านฉลาดเกินเลยคือแบบว่า ทำไมมันแหละมันทำไมโลกามันใหญ่จังเลยอะ มันมีชั้นสองต่อด้วยหรือเปล่าถ้ามีชั้นสองนี่ไม่เล่นแล้วนะเมื่อยนะ เมื่อยนะบอกตรง <laughs> อ๋อไอตัวนี้คือตัวฟาดเหรอนี่ป้าพอให้เดี๋ยวนะ ตัวเองตบตัวเองคือแบบโอ้ Amazing Thailand อะแกคือแบบแกดูดิคือไอตัวที่แบบคอยตบอะคอยตบแบบเปี้ย คือมันเป็นไอตัวที่ชอบหลับตลอดเวลาคือแบบใครบ้าจะไปตีตัวเองแก คือแบบฉันจะบ้า คือแบบฮะ ตัวเองตีตัวเองอ๋ออันนี้ก็เหมือนจะเป็นแบบผลิตนะฮะ โอ้ยไม่ใช่ผลิตเงิน ผลิตเงินนะฮะ เพื่อ ดูดิ คือแบบแกจะให้ซื้อต้นไม้โดยที่ราคาแพง เพื่อ แกฉันโมโหเหมือนกันน่ะคือแบบอะไรอ่ะงงอ่ะ เฮ้ยมันมีตัวแอบหลับตลอดเวลาเลยอ่ะไอตัวนี้ชอบหลับอ่ะอุ้ยเริ่มมีเงินเยอะแล้วแก ก็ช่วงนี้นะคะทุกคนก็จะไปเรียนกันใช่ไหมบางคนเขาก็เปิดวันที่16นะคะเราก็เปิดวันที่16เหมือนกันก็ ถ้าใครที่กำลังจะไปเรียนนะคะก็ขอให้เรียนเก่งๆนะคะสอบได้เกรด4ทุกวิชาเด้อแล้วก็เลิกเรียนแล้วก็อย่าลืมมาดูช่องขวัญใจ Roblox ด้วยนะช่วงนี้จะลงคลิปทุกวันนะครับผมนี่ เราจะลงคลิปทุกวันเลยนะเพราะว่าช่วงนี้เราจะปั่นผู้ติดตามเนาะก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามเรากันด้วยนะครับ 1,400 คนนะ ก็ขอบคุณทุกคนที่มาติดตามกันด้วยนะคะผม ก็เลิกเรียนแล้วก็อย่าลืมมาดูช่องขวัญใจ Roblox กันด้วยนะ เพราะว่าเราลงทุก เราช่วงนี้เราจะลงทุกวันเวลา 5 โมงตรงนะคะผม ก็อย่าลืมมาดูกันด้วยนะคะ เลิกเรียนเสร็จแล้วก็มาดูกันได้เลยนะ ขอร้องอย่าลืมมาดูกันด้วย อย่าลืมช่องขวัญใจ Roblox คนนี้ด้วยนะ <laughs> อย่าลืมมาดูกันด้วยนะจ๊ะ <laughs> ทำไปเรื่อยๆเลยทุกคน บอกเลยว่าคอนเทนต์ของเราอ่ะสนุกมาก สนุกแบบสนุกมากๆนะคะ ก็อย่าลืมมาดูกันด้วยนะคะผม แล้วก็ ถ้าใครที่อยากให้เราเล่นเกมอะไร หรืออยากให้เราเล่น map อะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะ อยากให้เราเล่น map Roblox map อะไรก็คอมเมนต์บอกกันได้เลยนะจ๊ะ <laughs> ทำไมเราต้องทำแบบเสียงสูงด้วยอะ จ้า <laughs> แกฉันแบบฉันบ้าปะ <laughs> ทำต่อเลยโอ้ หยิบไม่ได้ลืม โอเคค่ะส่งไปอุ้ยเหมือนอันนี้จะแพงกว่าอันแรกนะทุกคนแสดงว่ามันจะเพิ่มราคาแพงๆไปเรื่อยๆนะฮะ โอเค พอได้พอได้ เริ่มเมื่อยละ เริ่มเมื่อย อันนี้เริ่มเมื่อยจริงทุกคน บอกเลยว่าแบบเนี้ยคือเล่นนานมากอะเพราะว่าแบบต้องไปเรียนรู้ศึกษามาดีอะ ก็ใครที่อยากเล่นก็เดี๋ยวขึ้นให้นะครับผม ก็เดี๋ยวขึ้นชื่อแมปให้นะ เดี๋ยวตอนจบก็อย่าลืมดูจนจบด้วย ถ้าใครที่ดูจนจบจะได้รู้นะคะว่าชื่อเกมอะไรนะ แต่อย่ากอเด็ดขาด ถ้ากอแบบข้ามไปดูชื่อแมปเลยจะไม่จะแบบไม่ให้ดู เพราะฉันโกรธไง <laughs> โกรธอะโกรธโกรธโกรธ ทำต่อเถอะ <laughs> มา ก็ใครที่อยากเห็นเราร้องเพลง หรือใครที่อยากเห็นเรา เปิดหน้าตลอดเวลานะคะก็ มาดู TikTok เราได้เลยนะ ชื่อ TikTok ชื่อช่องขวัญใจสายง่วงงับ นะฮะ ชื่อขวัญใจสายง่วงงับ นะฮะ ก็ไป search ใน TikTok กันได้เลยนะ โปรไฟล์คือถ่ายรูปอยู่หน้ากระจก ก็ฝากไปติดตามกันด้วยนะครับผม มีคนทักมาบอกว่าทำไมผู้ติดตามถึง 500 แล้ว อันเนี้ยคือมันเป็นช่องเก่าของเรา แล้วช่องเก่าของเราอ่ะมีผู้ติดตามอยู่ 500 แล้วก็เลยใช้ช่องนั้นนะครับผม เพราะว่าอีก ผู้ติดตามแค่ 500 หรือ 400 กว่าๆแล้วก็จะได้ไลฟ์แล้วนะ ถ้าแบบว่าผู้ติดตามเราถึงนะ เราก็จะอาจจะไลฟ์นะคะผม ก็อย่าลืมมาดูกันด้วยนะฮะ แล้วก็ไปติดตามกันด้วยนะ ตอนนี้มี 3 ช่องทางก็คือช่อง YouTube ขวัญใจ Roblox ช่อง TikTok ขวัญใจสายง่วงงับ แล้วก็ เพจ Facebook ขวัญใจ Roblox นะคะก็อย่าลืมไปติดตามกันด้วยนะ ช่วงนี้เราจะไลฟ์ใน Facebook นะครับผมในเพจเฟซนะ ก็ไปติดตามกันได้เลยนะครับผมก็อาจจะมีไลฟ์เล่นเกมด้วยนะ แต่ถ้าไลฟ์เล่นเกมเราจะโพสต์ลงบอกใน YouTube ก่อนนะครับผมว่าเราจะไลฟ์วันไหนตอนไหนยังไงนะฮะ ก็มาติดตามรอชมกันได้เลยนะ ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามเรากันด้วยนะครับผมรัก FC ทุกคนนะ มาเล่นต่อดีกว่า อีกแป๊บนึงก็จะจบคลิปละ <laughs> เพราะว่าเริ่มเมื่อยอะ พอเริ่มเมื่อยก็แบบขี้เกียจไง พอขี้เกียจก็แบบไม่อยากเล่นไง พอไม่อยากเล่นก็แบบอยากนอน <laughs> เริ่มเหนื่อยกับตัวเองละ <laughs> เอาดี <laughs> ก็ใครที่มาดูคลิปเราแล้วมีความสุขก็ขอให้ทุกคนมีความสุขตลอดไปนะฮะนี่อันนี้ก็จะเป็นปัดเงินอีกแล้ว อันนี้เพื่อ คือแบบเอามองอาร์ตเพื่อ จะให้ซื้อเพื่อแบบตกแต่งให้สวยงามเงี้ยหรอ โอเคก็ได้ ก็ได้ ฉันยอมก็ได้ โอ้ยฉันยอมก็ได้อ่ะ เฮ้ย เริ่มเหนื่อยใจ <laughs> โอเคทุกคนก็ จะจบคลิปละ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะ ถ้าใครอยากให้เราทำคลิปแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆ หรืออยากให้เราเล่น Roblox map อะไรก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะครับผม ชื่อ map เราก็บอกไปแล้วนะ บ๊ายบายจ้า รัก FC นะจุ๊บ